สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้จะเป็นการรีวิว LD and BT ของ Kuja นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ AF ของ Kuja นะครับ จะมี 2 ชุดนะฮะก็คือ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 กับ Attack 108 คู่กับ Boost นะครับ ซึ่งตัว Boost เนี่ยมันจะได้แค่ Max Brave กับ Speed อย่างละ 5% นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะครับว่าจะใส่แบบไหนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่เกาะม่วงนะครับ สำหรับเกาะม่วงเนี่ยก็จะทำให้โจมตี Brave Damage ได้เกิน 9,999 5% นะฮะ ก็คือสูงสุดเนี่ยได้ฮิตละ 1498 ส่วนตีเลือดก็ทำ damage ได้เกิน 99,999 10% สูงสุดก็คือ 109,998 ต่อการตีเลือด 1 ครั้งนะครับ สำหรับ Kuja เนี่ยจะเป็นสายแปะแพ้ธาตุแสงครับ buff โจมตีธาตุแสงให้ปาร์ตี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ทำม่วงมาแล้วนะครับ มันจะได้ buff จากท่า EX นะฮะทำให้ skill 1 กับ skill 2เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นบวกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้ทำม่วงไว้เนี่ย เริ่มเกมมาเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันธรรมดาไม่บวกนะครับ ซึ่งเราจะต้องออก action ตี Brave ตีเลือด skill 1 skill 2 skill EX เพื่อที่จะให้ได้ buff อันที่ 2 อันนี้นะครับ โซอันนี้นะฮะแต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเกิดยุคนี้ใครจะใช้งานตัวไหนเนี่ย ทุกคนก็ต้องทำม่วงมาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะกล่าวถึงตอนที่เพื่อนๆทำม่วงกันมาแล้วนะฮะทีนี้เราก็มาดูที่ skill 1นะครับ skill 1เนี่ยของเดิมจะโจมตีตี Brave เนี่ยเป้าหมู่ แต่ว่า damage เนี่ยคือเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งหลังจากที่ rework วันนี้เนี่ย skill 1ของเขาเนี่ยจะโจมตีเป็น damage เป้าหมายที่เราเลือก แล้วก็ damage splash ข้างเนี่ย 50% นะครับ พร้อมกับแปะ debuff แพ้แสง 6 turn กับมอนทุกตัว ส่วน skill 2นะครับ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันไม่บวกเนี่ย มันจะโจมตี Brave Brave กับจบด้วย HP เนี่ย 1 ชุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันบวกแล้วเนี่ย จะโจมตี Brave บวก HP เนี่ย 2 ชุดนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill EX นะครับ ซึ่ง skill EX เนี่ย จะได้ buff ทั้งหมด 2 อันนะก็คือ ได้ buff Soul Level 4 นะฮะ 1 อัน แล้วก็ได้ buff The Darkness เนี่ย จะทำให้ skill 1 กับ skill 2เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันบวกตลอดเวลานะฮะ ถ้าเกิดใครกด spam skill รัวๆเนี่ยมันก็จะหมดไวนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ skill EX ของเขาเนี่ย มันรีค่อนข้างไวนะฮะ ก็ ใช้ skill 1 skill 2สักอย่างละครั้ง แล้วก็ตีเลือดหรืออาจจะใช้ skill LD เนี่ย เกจก็จะเต็มแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill 65 นะครับ ซึ่ง skill 65 ของเขาเนี่ย ก็จะเพิ่ม skill 1 กับ skill 2เนี่ยอย่างละ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้ได้ Attack โจมตีแรงขึ้นอีก 4 turn ทีนี้เราก็มาดูที่ skill LD นะครับ ซึ่ง skill LD เนี่ย โจมตี เป็นธาตุแสง แล้วก็ โจมตีด้วย Brave จบด้วย HP เนี่ยทั้งหมด 7 ชุดนะครับ แล้วก็จะได้ buff ของ skill LD เนี่ยอยู่บนหัว 12 turn ต่อการใช้ 1 ครั้งนะครับ นี่นะครับ buff จาก skill LD คือบนหัวนี้นะซึ่ง buff จาก skill LD เนี่ยทำให้ปาร์ตี้เนี่ยโจมตีธาตุแสงแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังตีไม่แรงเพราะว่าไม่ได้แปะ debuff แพ้แสงให้กับ monster นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูที่ buff Burst กันนะฮะ เดี๋ยวผมรีบทำให้มันจบไปไวใน action ของโหมด Burst ก่อนนะฮะ นี่ skill 2โจมตีหมู่เลยนะ แล้วก็ 2 ชุด สำหรับออร่าของ buff Burst นะฮะ จะทำให้โจมตี Brave ได้สูงสุดเนี่ยฮิตละ 11,998 นะครับ แต่พอผมใช้งานจริงแล้วเนี่ย Kuja สามารถทำ damage ได้ ทั้งหมด 12,400 กว่า ต่อ 1 ฮิตนะครับ ซึ่งมากกว่า ในรายละเอียดของ buff Burst ที่บอกไปว่าโจมตีได้ฮิตละ 11,998 นะครับ อาจจะเป็นผลมาจากที่เราใส่เกราะม่วงด้วยก็เป็นได้นะครับ นี่นะฮะ ได้ทั้งหมดฮิตละ 12,498 มากกว่าที่รายละเอียดบอกไว้นะฮะ สำหรับการใช้งาน Kuja เนี่ยไม่ยากเลยนะครับ จะเป็นการแปะแพ้ธาตุแสงที่ skill 1 ถ้าเกิด buff จะหมดเนี่ยเราก็ใช้ skill 1ซ้ำไปนะครับ แล้วถ้าเกิด buff จากท่า LD จะหมดเนี่ยเราก็ค่อยกดท่า LD ก็ได้ ซึ่งการที่ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ย มีแปะแพ้ธาตุแล้วก็มี buff ธาตุที่เราแปะแพ้ไปเนี่ยให้กับปาร์ตี้เนี่ย มันดีตรงที่ทำให้เราสามารถไปลุยได้หลายๆด่านนะครับที่ monster เนี่ย ไม่ได้ดูดธาตุแสงนะครับ ถ้าเกิดด่านไหนที่ monster ดูดธาตุแสงเนี่ยจะทำให้การโจมตีที่เป็นธาตุแสงเนี่ยกลายเป็นเพิ่ม Brave ให้กับ monster ไปแทนนะครับ สำหรับการใช้งาน Kuja ก็ไม่ยากเย็นอะไรมากเลยนะครับ ถ้าเกิด หลังจากที่เรากด skill LD หรือ skill E ไปแล้วนะฮะ ตัว HP Attack เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน3บวก และถ้าเกิด Brave ตั้งต้นของเราเนี่ยมีทั้งหมด 37,888 แบบนี้นะฮะ ถ้าเราอยากจะประหยัด skill เนี่ยเราก็กดโจมตี HP Attack แบบนี้ก็ได้นะครับ จะทำให้เราไม่ต้อง spam skill บ่อย แล้วก็ skill จะได้หมดช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา spam skill บ่อยเนี่ย พวก buff ที่เป็น Max Brave แล้วก็เพิ่ม damage ของ การตีเวทนะฮะ ซึ่งระยะการอยู่ของตัว buff เนี่ยมันมีแค่6 turn มันก็อาจจะหมดไวได้นะครับ ถ้าเกิดเราเจอใน fight ยาวเนี่ยอาจจะทำให้ buff ไม่พอใช้ แล้วก็ตีเบาลงประมาณนั้นนะครับ สำหรับการรีวิว Kuja ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนงงตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ สำหรับความอวยหรือว่าใครที่ไม่มีตัว ที่จะ ฟาร์ม summon board เนี่ย Kuja เนี่ยผมแนะนำให้กดหา LD ให้ได้นะครับ เพราะว่า skill LD เนี่ยทำให้ตัว Kuja เนี่ยฟาร์ม summon board ไวที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ กดได้มาเนี่ยรับรองว่าประหยัดเวลาไปเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม summon board หรือว่าฟาร์มด่านเนื้อเรื่อง การฟาร์มอะไรก็แล้วแต่หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ต้องใช้เวลาหรือว่าต้องการความรวดเร็วในการฆ่า monster เนี่ย ตัว Kuja เนี่ยจะตอบโจทย์มากเลยครับ สำหรับการรีวิว Kuja ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆให้กำลังใจผมง่ายๆก็เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งด้วยครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้ากับการ แนะนำ passive ของอสูรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัว passive อสูรเนี่ยมันครบ 10 ตัวแล้วนะครับ ผมจะทำรวบยอดมาทีเดียวตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวที่ 10 เลยนะฮะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่า มอนอสูรตัวไหนเนี่ย ควรที่จะอัพอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ